สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการทำอุปกรณ์สวมใส่ตรงส่วนหลังนั่นก็คือปีกแดงครับ สำหรับการทำปีกแดงใน patch 2.0 นั้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วครับ โดยเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดใหม่นั้น การทำปีกแดงมาใช้งานเป็นเรื่องที่สมควรทำเป็นอย่างยิ่งครับ เนื่องจาก ตู้กาชาเก่าๆไม่มีในเซิร์ฟใหม่ จะมีเฉพาะตู้กาชากลางพรของเดือนนี้ครับ ซึ่งเป็นปีกไฟ ถ้าเกิดใครสุ่มได้ปีกไฟก็สามารถเอาปีกไฟมาใช้งานได้ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปการทำปีกแดงนั้นสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง จะขอให้ช่วยกันกดติดตามช่องให้นิดนึงครับ เพื่อช่องจะได้เติบโตยิ่งขึ้น และทุกคนก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูการทำแบบเก่ากันก่อนนะครับ สำหรับการทำแบบเก่านั้นเราจะต้องเดิน quest ใน map การ์ดเทม ถ้าดูใน Manual Quest ก็ เดี๋ยวเลื่อนดูครับ น่าจะเป็น อันนี้ครับ จากแบบเก่าก็คือเราจะต้องเดิน quest ในการ์ดเทมให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆปลด quest ไปถึงสามารถปลดล็อก บูปินทำปีกแดงได้ครับ แต่ในปัจจุบันนั้น เราไม่จำเป็นจะต้องทำ quest อีกต่อไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ แค่มีเหรียญอันนี้นะครับ เราก็สามารถกดใช้งานแล้วก็ให้ดูครับ ไม่มีอะไรปลดล็อก ไม่มีอะไรล็อกไว้แล้วครับ สามารถปลดล็อกแล้วก็สามารถซื้อบูปินเอามาทำใช้งานกันได้เลยครับ สามารถทำได้ง่ายๆ แค่สะสมเหรียญมาให้ครบเท่านั้นเองครับ แล้วก็เหรียญจะอยู่ที่ราคา ไม่ใช่ครับ ใช้จำนวนเหรียญอยู่ที่ 30,000 เหรียญครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการหาเหรียญนี้กันครับ วิธีแรกครับไม่ยากเลยครับ เราก็สามารถหาได้ด้วยการลงในแลบนี้ครับ แลบก็คือแลบตัวนี้ครับ ลองเลื่อนดูครับ ของรางวัลก็จะมีเหรียญอยู่ด้วย แล้วก็ยังจะมี เข็มนาฬิกาด้วยครับ สามารถ ซื้อบูปินอื่นได้ ส่วนเลเวลก็ 61-90 ครับ ดังนั้นสามารถเอาตัวเด็กมาลงได้ด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ไอเทมชิ้นอื่นว่าใช้ซื้ออะไรได้บ้างกันครับ อย่างเข็มนาฬิกานั้น ก็ไม่ต้องทำ quest แล้วสามารถซื้อได้เลยครับ อยากได้บูปินแบบไหนเอาไปทำใช้ก็ซื้อได้หมดเหมือนกันครับ อันนี้เกล็ดหิมะ นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเดิน quest manual แล้วนะครับ เพราะว่า เราสามารถซื้อบูปินต่างๆได้เลยครับ ทีนี้ มีข้อดีแล้วเราก็มาดูข้อเสียกันบ้างครับ เจ้าตัวเหรียญเมื่อสักครู่นั้น ไม่สามารถเอามาใส่คลังได้ครับ เนื่องจากว่า ไปเก็บอยู่ในกระเป๋าของส่วนนี้ครับ แล้วให้สังเกตดูนะครับว่าผมไม่มีตัวโดนัทที่ได้จากเมืองแมวเลยใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่า ID ไหนฟาร์ม ID นั้นทำครับ ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้ครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู map ฟาร์มอีกที่หนึ่งครับ นั่นก็คือ map ของการ์ดเฮม ไปที่การ์ดเฮมฮอลครับ เดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ดูเป็นตัวอย่างครับ ว่าฟาร์มตัวไหนแล้วจะได้เหรียญนี้ครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้สักนิดนึงครับ เจอ mini boss พอดีครับ เดี๋ยวลองตีดูครับ ไม่รู้ว่าตีไหวหรือเปล่า อ้าว หนีไปซะแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มเหรียญกันดีกว่าครับ ที่เลือกในการ์ดเอ็มพอมีสาเหตุแรกก็คือตัว monster level ค่อนข้างสูงครับ ก็คือเลเวลจะต่ำกว่าเราไม่เยอะมาก จะทำให้โอกาส drop เหรียญค่อนข้างเยอะขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ ในกรณีที่เราอยู่คนเดียวนั้น skill พุ่งของนินจาสายดาบไม่ต้องเอามาใช้ก็ได้ครับ เอาออกได้เลยครับ ให้เราเดินตี auto ธรรมดาปกติเลยครับ โอเค เห็นไหมครับว่าเหรียญ drop แล้วครับ ได้มา4เหรียญ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีหนึ่งครับ เป็นวิธีฟาร์มเหมือนกันแต่ให้ฟาร์มมอนชื่อที่แปลกไปจากเดิมครับ อย่างอันนี้ก็คือ Joker Star Coin ครับ เดี๋ยวลองดูตอนที่มอนตายนะครับ เห็นอะไรไหมครับ เหรียญตกมาเยอะมากทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวไปตัวต่อไปกันครับ ตัวนี้ก็เป็นมอนพิเศษในแบบนี้ครับ มอนตัวนี้ตายไปไม่มีอะไรครับ ให้เราฆ่าต่อเลยครับ ม้าดำที่เหลือเนี่ย เราฆ่าเลยครับ พยายามเคลียร์ให้หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน ทีนี้เรามาดูจำนวนเหรียญครับ เห็นไหมครับ ได้มาเยอะเลยครับ เทคนิคง่ายๆให้เราสังเกตดูครับ ที่แมปจะเป็นจุดสีแดงๆครับ นั่นก็คือเป็นมอนพิเศษเกิดอยู่ครับ เราก็ไปไล่ตีได้เลยครับ พอมอนตายแล้วก็หยุด เราก็เดินหาตัวใหม่ครับ เพื่อเป็นการ save stamina ตีมิดบ่อยอาจจะถึงเวลาเปลี่ยน status ของ อาชีพนินจาแล้วครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนไปอะไรเดี๋ยวผมต้องดูอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ผมด้านซ้ายมือจอมีบอกว่าฟาร์มครบ 150 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ได้เพียงแค่อย่างละ2เหรียญครับ สาเหตุก็เพราะว่าผมกดโซ่คูณ4นะครับ สำหรับใครที่จะมาฟาร์มที่นี่อย่าลืมกดโซ่คูณ4ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้เป็น กองละ8เหรียญครับ มาเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันครับ ผลประกอบการก็คือได้อยู่ที่ 5,900 ตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ได้ประมาณ 5,000 เนื่องจากมีของเดิมอยู่ 1,000 ครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 5-6 วันในการฟาร์มครับ ก็สามารถซื้อบูปินไปทำปีกแดงได้แล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ลองเอาไปทำตามกันได้ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ